สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเปลี่ยนโซ่สเตอร์เวฟ 110 ไอครับผมนี่ เปลี่ยนโซ่สเตอร์หน้าหลังชุดหนึ่ง มื้อนี้งานเข้าแต่เช้าเลยพี่น้องนี่ ไขน็อตเบอร์ 8 สองตัวครับ ฝาครอบสเตอร์หน้า ออกแล้วครับผม ต่อไป ตัวที่เบอร์ 10 พี่น้องนี่ สำคัญนะครับ นี่ เอาตีนล็อก ล่อไว้พี่น้องนี่ เอามือ <coughs> กระแทกเข้าไปครับผมนี่ บ่ให้มันหมุนตามครับ ต้องใช้วิธีกระแทกเลยพี่น้อง เอามือเคาะนะกระแทกพี่น้องนี่ แบบนี้ไง ถ้าเราไปหมุนเฉยๆเนี่ยมันจะบ่ออกครับผม มันจะหมุนตามเลย ถ้ากระแทกเนี่ยมันจะออกง่ายครับผมนะ นี่ครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม ในการเปลี่ยนโซ่สเตอร์เนาะ นี่ <coughs> พี่น้องท่านใดสนใจก็ดูไว้ครับผม ท่านที่เป็นแล้วก็ อ้าว ก็ผ่านเลยครับ สำหรับคนที่ยังไม่เป็นเนาะ อยากเรียนรู้วิธีซ่อมรถเนาะ ดูแลรถเจ้าของครับผม นี่ ผมบริการทุกระดับครับผมนี่ ทำเหมือนกับรถตัวเองเลย นี่ ออกมาก็แคะนะ แคะขี้ดิน แคะนี่คราบพวกขี้ตมเอียงออกให้เบิดก่อนผมนี่ แล้วค่อยใส่เนาะ นี่ เพราะซั่นมันก็สิไปติดโซ่ติดสเตอร์พี่น้องนี่ เพราะว่าเจ้าของรถนั่นเพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ดนะครับ มันต้องรื้อออกมาก่อนนะ แล้วก็มาทำ อันนี้หน้าที่ของช่างเนาะ จะต้องดูแลให้ครับผมนี่ ดูแลให้ เวลาถอดออกมาเขาก็ต้องมาแคะออกครับผมนี่ นี่เห็นบ่ มีแต่ขี้ดินนี่พี่น้องนี่ ติดเต็มเลยครับผม นั่น งานช่างซ่อมรถ คันบ่มีใจรักนี่เฮ็ดบ่ได้พี่น้องนะ งานซ่อมงานบริการนะครับผม เพราะว่ามันสกปรก เบิ่งติล่ะ นี่ มีแต่คราบน้ำมันเนาะ คนนี่เขาบ่มักเลยครับ เพราะว่ามันเด็กน้อยรุ่นใหม่ๆนี่บ่ใครสนใจครับผม เพราะว่ามันเหม็นเนาะ เหม็นน้ำมันแน่ คราบจาระบีแน่ นี่ครับ <coughs> แล้วก็ใส่สเตอร์หน้า ตัวใหม่เลยครับ ใส่เข้าไป <coughs> ใส่บ่ยากพี่น้องนี่ เขาก็จะมีบาร์อยู่ครับ มีบาร์ มีร่องอยู่เนาะ ตัวล็อกสเตอร์หน้า นี่ครับ ใส่แล้วเขาก็หมุนนะ มันฮูมันตรง ถ้ามันหมุนตามเราก็นี่ครับพี่น้อง เข้าเกียร์ไว้เลย ล็อกไว้เลย บ่ให้มันขยับ นี่ครับ เทคนิคง่ายๆ ครับผม เอาตัวทีใส่เข้าไป <coughs> ในงานซ่อมรถเนาะ ตัวทีเบอร์ 8 เบอร์ 8 เบอร์ 10 นี่ครับ สำคัญครับผม ใส่บ่อยที่สุดเลยพี่น้อง งานซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เนาะ เวลาเปลี่ยนโซ่สเตอร์อย่างนี้เขาต้องใส่ตัวทีเบอร์ 10 เบอร์ 8 เบอร์ 12 เบอร์ 14 ครับผมนี่ เจอแล้วครับ ออกมากันครับผม ผมก็ดิปลดค่านี้เลยพี่น้องนี่ เอามือกระแทกเข้าไปครับผมนี่ เอาอย่างนี้เลยครับผม ง่ายดี นี่ ตัวทีเบอร์ 14 ใส่เข้าไปแล้วก็มือกระแทก กระแทก กระแทก กระแทกเลย คันเขาไปหมุนซื่อๆ นี่มันบางทีมันบ่ออกครับผม หมุนบางทีนี่ มันหมุนตาม เราต้องใช้วิธีกระแทก เอามือเคาะไงพี่น้องนี่ นี่ครับ จะออกง่ายครับผม โอ้ มันหมุนตาม ถ้ามันตามก็ไม่ยากพี่น้องนี่ ประแจเบอร์ 14 จับไป <laughs> นี่ครับ เหล็กงัดหญ้านะครับผมนี่ ใช้งานได้หลากหลาย นี่งัดมาก ออกมาเลยครับผม นี่วิธีออกมา <coughs> เราก็จะนำสเตอร์ตัวเก่าออกมาอย่างนี้ครับ นี่ออกมาอย่างนี้เนาะ ดูดิพี่น้องนี่ สเตอร์ฟันล่มแล้วครับผมนี่ แล้วก็ต้องเอาลอกออกพี่น้องนี่ เอาสเตอร์ตัวใหม่เข้าไปเลยครับ ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ครับ รวดเร็วดี นี่ ใส่เข้าไป ผมนี่ นี่ พี่น้องเฮ็ดใหม่ก็อาจสิใส่ยากแน่ผม แต่นี่ผมทำมานานแล้ว <laughs> ทำมานานแล้วก็ผมคล่อง ใส่โซ่สเตอร์อะไรนี่ก็ โอ้ ของแบบง่ายๆ เลยพี่น้อง บ่ยากครับผม โซ่สเตอร์ เขาต้องคลายน็อตหางปลาออกพี่น้องนี่ เวลาเราใส่นะ เพราะว่าเราต้องดันล้อกลับไปเข้าไปข้างในครับ แล้วก็วัดระยะโซ่เนาะให้มันพอดี ถ้ามันยาวเกินเราก็ตัดออก ซ่อมรถนี่ต้องมีใจรักนะ ถ้าไม่มีใจรักนี่ทำไม่ได้ครับ สกปรก เลอะนะ ไม่เห็นเนาะ ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับผมนี่ ใส่เข้าไป โซ่สเตอร์ ต้องตัดออกพี่น้องนี่ ตัดออกสองข้อครับผม
ขึ้นศาลาสองคน
นะครับผม นี่
แต่ปีนี้
ผมจะใช้หินเจียพี่น้องนี่ ตัดโซ่
บ่ได้ขึ้นศาลาดอก
ตัดตัวเกียร์ตัวย่ำออกไปซื่อพี่น้อง ตัวย่ำนี่ครับนี่ มันจะกระแทกออกง่ายนะ แล้วก็ใช้ไขควงนี่กระแทกเข้าไปครับ เอาแบบบ้านๆ เลย กระเด็นเลย <laughs> ออกแล้ว นี่เราก็สุบเข้าไปทีนี้ ตามด้วยตัวล็อก นี่ ใส่ด้านนี้นะพี่น้องเด้อ นี่หันไปตามทิศทางโซ่ จะใส่คลิปล็อกกลับด้วยครับผม นี่ครับ เวลาใส่ครับนี่ เห็นบ่ พี่น้องอาจจะบ่เห็นเนาะ ยังไงบ่ฮู้กันเนาะ นี่ พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ครับ ไม่ได้ใส่คลิปล็อกเนาะ แล้วก็เอาคีมนี่ครับ จับ ปั๊บ นี่ครับ กดเข้าไปเลย เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ดึงล้อกลับขึ้นมา เบิ่งขีดนะครับ เนาะ เขาจะมีขีดอยู่ข้างๆ นี่ ขีดหางปลา หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ขีดกว่าๆ เท่ากันไหมนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ้าว พอๆ กันครับ แล้วก็หมุนล้อดูพี่น้องนี่ ว่ามันหมุนคล่องไหมครับนี่ นั่น ถ้าหมุนคล่องก็โอเคครับผม ล็อกเลย เสร็จแล้วเราก็มาขันนี่น็อตสเตอร์ให้ตึง เอามือตบเข้าไปด้วยกันพี่น้องนี่ ตบเข้าไปเลยนี่ ทันทีเลย เหมือนเดิม นี่ ตบเข้าไปครับ มันสิแน่นครับผม นี่เอาตีนล็อกล่อไว้ นี่เราก็กระแทกเข้าไป นี่ครับผมนี่ เอามือตบเข้าไปเลย นี่ โอเค เสร็จแล้วพี่น้องนี่ เปลี่ยนโซ่สเตอร์ <laughs> เอา คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ